สวัสดีครับ วันนี้จะ พามาสร้างสื่อการเรียนการสอนจาก ของเล่นเด็ก นะครับ อันนี้เป็นของเล่นเด็ก เป็นเหมือนกับรถ รูปตัวสัตว์ไขลานได้ นะครับวิ่งได้ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาสร้างสื่อการเรียนการสอนเรื่อง การเลี้ยวโค้งของรถ แล้วมีการ แหกโค้ง นะครับ เราจะต้องมีการดัดแปลงของเล่นเด็กอันนี้โดยการถอดล้อข้างหน้านี้ออก นะครับ ถอดล้อข้างหน้านี้ออก ถอดแล้ว ล้อ เสร็จแล้วเราก็เอา สว่าน เจาะให้รูมันกว้างขึ้น สองข้างนะครับ แล้วก็เอาลวดอลูมิเนียมนี่ลวดอลูมิเนียม มาใส่เข้าไปแล้วก็บิดให้มันเหมือนค่อนข้างแน่นหน่อยแล้วก็ทำรู ไว้ใส่ล้อกลับเข้าไปก็คือพูดง่ายว่าเราเหมือนกับว่า ทำที่ใส่ล้อที่เราถอดออกมา ใหม่ แล้วอลูมิเนียมอันนี้มันอ่อน มันสามารถที่จะ ดัดงอให้รถมันเลี้ยวโค้งได้เพราะถ้าเกิด ซื้อมาจากร้านเลยเนี่ยมันจะใส่มาตรงๆเพราะฉะนั้นรถ เด็กเล่นอันนี้มันก็จะวิ่งได้ตรงๆเท่านั้นเองอันนี้เราก็จะให้มีการ เลี้ยวโค้งเราก็ดัดอลูมิเนียมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเอาล้อใส่ มันก็จะเป็นรูปนี้สังเกตดูว่ามันเหมือนกับว่ารถ คันนี้ มันกำลังจะเลี้ยวเพราะมันมีการหัก ล้อคู่หน้าให้เอียงมานะครับอันนี้คืออุปกรณ์ ที่เราดัดแปลงขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็จะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ ครับ เห็นว่ามันเคลื่อนที่เป็นวงกลม คราวนี้ เวลาเราสอนเรื่องการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ของรถที่เลี้ยวโค้งเนี่ย มันมีบางกรณีที่รถมันเลี้ยวโค้งแล้วมันแหกโค้งออกไป ล้มมีการคว่ำเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างอุปกรณ์ให้มันสามารถแสดงการล้มได้เพราะฉะนั้นลำพังแค่นี้มัน ไม่สามารถที่จะ ทำให้เกิดการเลี้ยวแล้วล้มได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีการดัดแปลงโดยการเอาดินน้ำมัน ดินน้ำมัน มาเพิ่มนะครับ ก็คือเติมเข้าไปที่หูของกระต่ายนะครับอันนี้มันเป็น รูปกระต่ายนี่เติมเข้าไปเป็นรูปนี้ เห็นไหม เติมเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ลอง มันยังไม่ล้ม เราก็หมุนให้มันมีลานมากขึ้นมันจะได้เคลื่อนที่เร็วขึ้นลองดูว่าจริงไหม ล้มแสดงว่าเห็นไหมว่าการเลี้ยวโค้งเป็นวงกลมของรถนั้นถ้า รถเลี้ยวด้วยความเร็วต่ำๆมันก็ไม่ล้มแต่ถ้าเราเลี้ยวด้วยอัตราเร็ว มีค่ามากๆมันก็จะล้มได้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะ เอาไว้สอนการเคลื่อนที่เป็นวงกลมของรถ และมีการล้มเกิดขึ้น นะครับอันนี้ ก็ใช้อุปกรณ์ที่ซื้อมานี้ซื้อมาจากร้าน20 บาท ของเล่นนี้ก็คือ20 บาทเราสามารถนำมาให้เด็กทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ ของรถเวลาเลี้ยวโค้งแล้วเกิดการล้มและไม่ล้มถ้าเราจะไม่ให้ล้มเราก็เอานี้ออก ประมาณนี้ คราวนี้ถ้าเราจะให้เห็นชัดกว่านี้เราก็เอา แผ่นนี้มา ใส่ แป้งเอาแป้งมาโรยไว้ เอาแป้งมาโรยไว้ แม้เราจะเห็นว่าแป้งมัน เกิดรอยเป็นวงกลมขึ้นมา เทคนิคก็คือเอาแป้งมาโรยไว้ ครับก็จะเห็น ถ้าจะให้มีการล้มก็เอาดินน้ำมัน ใส่เข้าไปที่หูของกระต่าย แล้วก็ไขลาน ให้มันมากหน่อยหนึ่ง เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะศึกษาเรื่องการเคลื่อนที่เป็นวงกลมของรถ ในขณะที่มีการเลี้ยวโค้งแล้วมีอัตราเร็วสูงก็ทำให้โอกาสเกิดการล้มขึ้นได้ ส่วนที่มันล้มได้นั้นก็คือมันเหมือนกับว่าในขณะที่มีการเลี้ยวโค้งนั้น มันเหมือนกับว่า ต้องมีแรงแรงหนึ่งมาผลักมันไปอย่างนี้มันถึงจะล้มถูกไหมฮะเหมือนกับนี้ มันเหมือนมีแรงมาอย่างนี้ถึงจะล้มได้เพราะไอ้แรงตรงนี้ก็คือมันเป็นแรงเหวี่ยง เรียกว่าแรงเหวี่ยง นะครับหนังสือของมหาวิทยาลัยมหิดลเรื่องของฟิสิกส์นั้นเคยเขียนเรื่องนี้ไว้แต่เขาเรียกว่าแรงเทียม ก็คือ ที่เราเรียกว่าแรงเทียมนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างแรงนี้แต่จริงๆแล้วแรงเนี้ย มันมาจากการ เฉื่อยของวัตถุที่มีอัตราเร็วมีความเร็วอยู่เมื่อมีความเร็วอยู่เนี่ย มันจะรักษาสภาพทิศทางเดิมมันไว้คราวนี้พอมีการวัตถุมีการเปลี่ยนทิศทางเนี่ย มันก็ยังมีอัตราเร็วตรงนั้นน่ะ กระทำอยู่จึงทำให้มันเหมือนกับมีแรงมากระทำนะครับเพราะฉะนั้นไอ้แรงตรงนี้คือแรงเหวี่ยง อันนี้เรื่องของแรงเหวี่ยงเนี่ยยังสามารถทดลองได้อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะใช้ วัตถุที่หาได้จากร้านที่ขายอุปกรณ์การ ทำหน้าต่างประตูเหล็กดัด นะครับอันนี้อันละ2 บาท เป็นครึ่งวงกลมเหล็ก ครึ่งทรงกลมเหล็กนะครับดูอันนี้ นี่สภาพคว่ำกับหงาย เราหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมต่ำๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สังเกตดูมันคว่ำได้ถูกไหมการที่มันจะคว่ำได้ก็เหมือนกับว่ามันต้องมีแรงมาพยายามกระทำตรงนี้มันถึงจะคว่ำได้เพราะฉะนั้นไอ้แรงตรงนี้ก็คือแรงเหวี่ยงเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่เป็นวงกลมหรือการหมุนเนี่ยมันจะเกิดแรงเหวี่ยงนี้เสมอแต่ผู้สังเกตนั้นคือต้องเป็นคนที่อยู่บนวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่จึงจะเห็นนะครับ